เรามาเคี้ยวหมากฝรั่งกันแบบเพลินๆนี่คือจุ๊บปะจุ๊บ cotton bubble โอ้โห โอ้โห ติดนิ้วเลย น่ากินวะ น่ากินบะ หุยกลิ่นหอมมากทุกคนอันนี้คือกลิ่นโคล่าเลยอะ เคลือบสายไหมกลิ่นโคล่าอันนี้คือหมากฝรั่งตอนแรกนึกว่ามันคือสายไหมที่เคี้ยวแล้วเกินอะไรแต่จริงมันคือหมากฝรั่งนะทุกคน ติดเหงือก สนุกอยู่นะ <laughs> ติดนิ้วด้วย หวานหวานแต่มันออกกลิ่นโคล่าอะ เมื่อเราเคี้ยวหมากฝรั่งสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือเป่าหมากฝรั่ง มืออาชีพเขาทำกันนะน้องๆ ไอ้ยะไอ้ยะใช่ใช่ เก่งปะล่ะ <laughs> ใหญ่ปะ ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวไปอีกทีหนึ่งแล้วเราจะเปลี่ยนขนมไปกินอันนี้ เคี้ยวจนหมดความหวานแล้วอะแป๊บเดียวเองอะความหวานหมดเลยมีใครเป่าได้ใหญ่กว่าพี่ไหม ไอ้ยะ นี่คืออย่างต่อไปที่หลายๆคนก็เรียกร้องมาว่าอยากให้ดูโดโซแบบกล่องนะยังไม่เคยเห็นกันเลยใช่ไหมล่ะเป็น Baby Bite นะโดโซข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบออร์แกนิกรสแครอทมาฝากมีใครทันเพลงนี้ไหม <laughs> แกะเลยนะ ไม่มีส่วนผสมของกลูเตนเอาละเปิดดูเลยนะ Are you ready? ห่อมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะจ๊ะ โดโซโดโซโอ้โหห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะห่อมาหลายชั้นมากเลยจ้า อ่ะเทให้ดูเลย ดิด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  นี่จ้ามาแล้วจ้าโดโซเต็มไปหมดเลย น่ากินไหมทุกคน เป็นโดโซที่แผ่นยาวกว่าปกติแน่นอนนะ จับดูคือรู้สึกได้เลย เรามาแกะให้ดูเลยนะว่ามันจะยาวกว่าปกติสักแค่ไหน เอ้ย ได้2อันจ้า ดูแผ่นมันยาวกว่า เอ้ยยาวอะแผ่นยาวมาก กินแครอทเหรอ เอาเลยนะ กินเลยนะ รู้สึกคลีนๆอ่ะ รู้สึกเป็นออร์แกนิกจริงๆนะ ถ้าความรู้สึกแบบนั้น เฮ้ยดีว่ะ ไขมัน0น้ำตาล6โอเคอยู่ แล้วถ้าความเป็นออร์แกนิก จืดนิดนึง แต่สำหรับคนที่แบบ ควบคุมอะไรเงี้ย อาจจะเหมาะก็ได้นะ แล้วก็พี่ชอบแบบนี้นะ มันไม่หวานมาก เชื่อว่าอันนี้น้องๆก็คงจะเคยกินกันอยู่แล้วเนาะ โอ้ แกะดีไม่เคยได้ <laughs> แกะได้ก็ไม่เคยดี อ่ะ นี่คือป๊อกกี้จ้า ความเป็น ป๊อกกี้ ก็จะต้อง รสยอดฮิตก็จะเป็นช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่นี่แหละที่แบบ แต่อีรสมะม่วงนี่ก็ใช่ย่อยนะอีรสมะม่วงช้างเนี่ย ทำไปเล่นไป สตรอเบอรี่
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ